สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ และขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบล ที่ได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามอ่านคลิปส.โรจน์อุบล ต้องขอขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบล จะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ไปทัวร์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่วันที่ 4 กันยา 67 เมื่อคืนนี้น้องก็ได้ไปร้องเพลงแสดงที่ร้านนิวสยามโยโกฮาม่า FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ ให้การต้อนรับเป็นอย่างมากและอบอุ่น จน FC เต็มร้านนิวสยามสำหรับคืนวันที่ 7 วันนี้ น้องก็จะไปแสดงที่ร้านมุมปากโตเกียว ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ขอฝาก FC ทางประเทศญี่ปุ่นและ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราสำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากไว้แค่นี้ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ